ครับก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้บริหารนะครับ จากเขตพื้นที่ จากส่วนกลางของสพท.คณะครูนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็สน.แล้วก็นักเรียนทุกท่านนะครับ ที่ผมจะนำเสนอต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของ การวิจัย รูปแบบ การสร้างนักธุรกิจน้อย รูปแบบการสร้างนักธุรกิจน้อย ให้มีคุณธรรมมีคุณธรรมนะครับเรื่องใหญ่เลย ทำไงจะสอนนักเรียนให้มีคุณธรรมได้ และสามารถสร้างทรัพย์สินทางปัญญา ท้ายที่สุดโจทย์ใหญ่ที่สุดของประเทศเลย สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ นั้นโจทย์ใหญ่มาก อันนี้เป็นโครงการภายใต้โครงการ นักธุรกิจน้อย มีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เรามาดูตีโจทย์วิจัยที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับนะครับ เราจะสร้างนักธุรกิจน้อยอย่างไรสร้างอย่างไร ให้ลูกศิษย์เรา เป็นคนดี ให้ลูกศิษย์เราเป็นคนดี มีคุณธรรม นั่นคือต้องสร้างให้เขาเป็นคนที่มีคุณลักษณะแห่งความสำเร็จให้ได้ นี่คือโจทย์ที่ยากที่หนึ่ง อันที่สองให้เป็นนักธุรกิจ หรือเป็นผู้นำไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องเป็นนักธุรกิจแต่ต้องเป็นผู้นำ ผู้ที่สามารถนำสังคม และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จ ช่วยเหลือเกื้อกูลสังคม และที่สำคัญคือเรากำลังจะสร้างนักเรียนให้เป็นคนที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์สังคม ไม่ใช่เอาตัวรอดคนเดียว นี่คือโจทย์ที่ยากอันที่สอง โจทย์อันที่สาม ให้นักเรียนสามารถคิดสร้างสรรค์ การคิดสร้างสรรค์ สามารถสร้างทรัพย์สินทางปัญญา ท้ายที่สุดทั้ง3โจทย์รวมกันสามารถนำไปสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศไทยให้ได้ อันโจทย์นี้ใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วก็ยากพอสมควร เราลองมาดู ความมุ่งหมายและหลักการของการจัดการศึกษา นะหัวใจหรือแก่นของการจัดการศึกษา นะเรามาดูพรบการศึกษาพ.ศ. 2542 ระบุ นะความมุ่งหมายและหลักการของการจัดการศึกษาไว้ในข้อที่1เลยนะครับข้อที่1เลย บอกว่าการจัดการศึกษา ต้องเป็นไป เพื่อพัฒนาคนไทย ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรม ในการดำรงชีวิต เป็นสำคัญคือสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนี่คือโจทย์ที่ใหญ่ โจทย์ระดับประเทศ และเป็นโจทย์ระดับโลกด้วย เพราะทุกวันนี้โลกแข่งแย่งมีสงครามรบราฆ่าฟันกันเยอะนั้นโจทย์ที่ยาก นี่คือหัวใจของการจัดการศึกษานะครับแก่นของการจัดการศึกษาเลยนะครับ เราลองมาดูสาระสำคัญของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 นะครับฉบับปัจจุบัน นะ ในข้อ 5.2 เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาคนสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน พัฒนาคนสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืนยั่งยืนนะครับ อันนี้ให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง ในข้อ 5.2.2 ระบุว่าการพัฒนาคุณภาพคนไทย ให้มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง นะครับ อันนี้มุ่งพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยเลยนะครับ มีเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องของมีจิตใจที่มีคุณธรรม ซื่อสัตย์มีระเบียบ อันที่หนึ่ง อันที่สองคือ พัฒนาคนด้วยการเรียนรู้ในศาสตร์วิทยาการให้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย แล้วก็มีการต่อยอดสู่การสร้างนวัตกรรม ที่เกิดจากการฝึกฝนเป็นความคิดสร้างสรรค์ ในยุทธศาสตร์ข้อนี้โครงการนักธุรกิจน้อย ทั้ง3เรื่องเข้าตรงกับยุทธศาสตร์ข้อนี้ตามแผน 11 ของรัฐบาลนะครับ หลายท่านคงรู้จักสมคิดระวางกูลนะครับ เป็นนักเขียนแล้วก็เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจท่านหนึ่ง ผมไปอ่านหนังสือของท่านนะ ท่านเขียนไว้น่าสนใจมากเลย เป็นประโยคที่ ลองคิดดูนะจริงๆเลย เขียนว่าทำไม เด็กไทยถึงเรียนเก่งเด็กเรียนเก่งนะครับเรียนเก่ง หัวดีเรียนเก่ง แต่ไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างชีวิต ขนาดเด็กเรียนเก่ง ยังไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างชีวิต ก็บอกเพราะเราสอนเด็กผิด มีเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราอยู่สองเรื่อง สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของเขาเลยนะครับสองเรื่อง เรื่องแรก การวางแผนชีวิต เรื่องที่สอง การวางแผนการเงิน ทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเด็กของคนของมนุษย์ แต่เด็กไม่เคยรู้เลย เด็กเรียนกับเรา กับครู นะตั้งแต่ประถมจนถึงปริญญาเอกแทบไม่ได้เรียนเรื่องนี้เลย ทั้งในเมืองไทย และต่างประเทศหลายๆประเทศ แล้วทำไมเราไม่เอาสิ่งเหล่านี้เข้าสู่ระบบโรงเรียน ทำไมเราไม่เอาสิ่งเหล่านี้เข้าสู่โรงเรียน เด็กอยู่กับเราตั้งกี่ปี เราสร้างเด็ก เอาสิ่งนี้เข้ามาให้เด็กได้เรียนได้ไหม ผมได้รวบรวมเอกสารหนังสือนะครับทั้งที่เป็นการ์ตูนทั้งที่เป็นหนังสือสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกทั้งที่เป็นหนังสือที่ทำให้เกิดพลังเกิด power มหาศาล นะครับแล้วก็ที่เราได้ถอดบทเรียนทำเป็นหลักสูตรขึ้นมา อยู่ทางซ้ายนะครับตรงนี้ แล้วก็มี แฟ้มประวัติของครูของนักเรียนที่ร่วมโครงการนะครับจากโรงเรียนอนุบาลปากท่ออยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวทุกท่านช่วงว่างลองไปดู ผมไปอบรมที่สิงคโปร์นะครับก็เสียค่าอบรมไปหลายหมื่นเขาสอนอยู่2เรื่องครับวางแผนชีวิตสร้างแรงบันดาลใจวางแผนชีวิตวางแผนการเงิน นะเป็นกับทีฮาร์เบเกอร์ นักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกก็มีหลายๆท่านตอนนี้ที่ดังมากๆคือแอนโทนีโรบินนะเราไปค้นใน YouTube ดู ของไทยเราก็มีหลายคนอย่างเช่นศิริลักษณ์ตันสิริ เวลาเข้าอบรมนะครับ ทุกคนมีพลังมี power แล้วคนที่ได้ไปโอกาสอบรมคอร์สเหล่านี้คือใครรู้ไหม กลุ่มคนวัยรุ่นที่กำลังเป็นนักธุรกิจที่มี ไฟแรงกลุ่มคนน้อยมากที่มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ และเขามีโอกาสเรียนรู้เมื่อไหร่ เมื่อจบจากการศึกษา ไปอยู่ ในบริษัทใหญ่ๆโตๆถึงได้เรียน นะ เป็นผู้บริหารระดับสูง ถึงโอกาสได้เรียน ทำไมแล้วไม่เอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาสู่เด็กตั้งแต่ประถมถึงมัธยมเราสร้างเด็กได้เยอะเลยเพราะทุกอย่างพวกนี้ไม่ได้เรื่องยากเลยง่ายกว่าเรียนคณิตศาสตร์ นี่คือสิ่งที่โครงการนี้พยายามทำและนำเข้าสู่ระบบโรงเรียน เข้าสู่การศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าในหลักสูตรแกนกลางและนักเรียนทุกคนต้องเรียนและถ้าเราสามารถทำได้มันไม่ใช่ขยายผลเฉพาะประเทศไทยขยายผลไประดับโลกเลยนะครับตรงนี้ โลกเราที่มีปัญหาก็จะมีโอกาสตรงนั้น